ต้อนรับแฟนรายการมวยดีมวยไทยสู่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับค่ำคืนนี้เป็นบรรยากาศของศึก Eminent Air แฟนมวยก็ยังมากันแบบคึกคักครับคู่เอกของรายการวันนี้เมสซี่วันนี้ขอพักจากการเตะบอลมาสาดแข้งแทนฟอร์มจะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันเลยครับ เริ่มด้วยกิติชัยสาธิตซีดีมุมแดงวันนี้ต่อน้ำหนักให้เด่นสยามมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง1ปอนด์ชกกันในพิกัดน้ำหนัก107ต่อ108ปอนด์ยก2เป็นเด่นสยามที่เดินหน้าไล่เจาะยางทั้งซ้ายขวาจนกิติชัยขาแทบหักดีที่ระฆังช่วยชีวิตเอาไว้ได้ตลาดหลักทรัพย์ยกให้เด่นสยามเป็นต่อทันทียก3กิติชัยเปิดก๊อก2แก้เกมออกมาเดินลุยประชิดตัวต่อยหมัดตีเข่าวงในจนเด่นสยามนั้นสาดแข้งไม่ถนัดยก4ทั้งคู่แลกอาวุธกันแบบทีต่อทีจังหวะที่เด่นสยามพยายามปล่อยหมัดไม่ทันระวังเจอเข่าสวนของกิติชัยชนิดเต็มลิ้นปี่ลงไปนอนให้กรรมการจับยุติการชกไปในยกนี้ ปิดท้ายที่คู่เอกนำรายการมุมแดงไม่ใช่ลีโอเนลเมสซี่แต่เป็นเมสซี่แป๋งกองปราบเจอกับสถานฟ้าอิมิเนนต์แอร์คู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก120ปอนด์เป็นเมสซี่ที่ได้เปรียบรูปร่างสูงใหญ่กว่าเยอะสถานฟ้าต้องเดินลงทุนเข้าหาต่อยหมัดเจาะยางเมสซี่สาดแข้งแทงเข่าสู้โต้คืนหลายชุดใน3ยกแรกตลาดหลักทรัพย์ยกให้เมสซี่เป็นต่อยก4สถานฟ้าลุยหนักกว่าเก่าทั้งคู่แลกหมัดแลกศอกแบบสุดมันกลางยกเป็นสถานฟ้าปล่อยไม้ตายศอกเข้าเต็มหน้าจนเมสซี่แตกได้เลือดก่อนโดนพายุหมัดอีกชุดใหญ่ส่งร่างของเมสซี่ลงไปนอนชนิดหนีกลับไปเตะบอลดีกว่าพ่ายน็อกไปในยกที่4หมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ